มาบอกข่าวงานบุญให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดราชประดิษฐ์อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะทำการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ ซึ่งตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 3 นะครับ วัดราชประดิษฐ์ อยู่ที่หมู่ที่ 2ขออภัยครับ อยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยทางด้านของคณะกรรมการและก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดหาทุนในการสร้างกุฏิเจ้าอาวาสและซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุด นะครับ ตามกาลเวลาจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกๆคนทุกๆท่านเทินนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าท่านไม่สามารถที่จะไปร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดราชประดิษฐ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้เนี่ยนะครับ ถ้าท่านไม่สามารถไปได้ ท่านสามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารได้ด้วยเช่นกันนะครับ ด้านล่างนี้แหละครับ ด้านล่างนี้นะครับ เป็นร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคาร ผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับ นี่แหละครับ ผ่านบัญชีธนาคารธกส.นะครับ บัญชีธนาคารธกส.หรือเราเรียกกันเต็มๆว่าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เลขที่บัญชี 010-152-812-330 นะครับ ย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับ 010-152-812-330 ซึ่งเป็นบัญชีของเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาสชื่อว่า ขออนุญาตดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เจ้าอาวาสชื่อว่าพระครูวรกิจพิพัฒน์ นะครับ พระครูวรกิจพิพัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารธกส.ครับ เลขที่บัญชี 010-152-812-330 นะครับ หรือจะโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ของเจ้าอาวาสได้เช่นกันนะครับ 095-708-8719 ครับ 095-708-8719 819 นะครับ นี่คือในส่วนของข่าวงานบุญนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ที่วัดราชประดิษฐ์ หมู่ที่ 1 ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ครับ ซึ่งตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 3 นะครับ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ถ้าไปร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีได้ก็เรียนเชิญนะครับ ที่วัดราชประดิษฐ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้า ไม่สามารถที่จะไปที่วัดได้ก็ร่วมกันทำบุญผ่านบัญชีธนาคารของทางวัดได้เช่นกันนะครับ